สวัสดีค่ะ พบพ้อกันกับช่องสาวอีสานลักเซมเบิร์กคือเก่าล่ะจ้า มื้อนี้ครัวไกลบ้านของสาวอีสาน จะพาพี่น้องมาเฮ็ดไก่ใต้น้ำกันจ้า ก่อนอื่นสาวอีสานก็ฝากช่องสาวอีสานลักเซมเบิร์กไว้นำแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวอีสานเพื่อที่จะเฮ็ดคลิปต่อไปข้างหน้าจ้าพี่น้องจ้า ตำเครื่องเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มเฮ็ดไก่ใต้น้ำกันเลยจ้า นี่ก็จะเป็นไก่เหลืองจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวเราเทลงในหม้อนี่แหละจ้า เสร็จแล้วเราก็ใส่เครื่องที่เราตำเมื่อกี้แหละจ้า อันนี้ก็เป็นเครื่องสมุนไพรต่างๆที่สาวอีสานตำเมื่อกี้แหละจ้า เอามาผสมกันกับไก่นี่แหละจ้า เสร็จแล้วก็ปรุงรสจ้า เติมเกลือลงไปจักหน่อยหนึ่งจ้า ปรุงรสด้วยรสดีจ้า อันนี้ผงรสดีจ้าพี่น้องจ้า กะประมาณเอาเด้อจ้า เติมด้วยผงชูรสค่ะ ตามชอบเลยเด้อจ้า บ่มักกินก็บ่ต้องใส่เด้อจ้าพี่น้องจ้า เติมด้วยน้ำปลาร้านัวจ้า อันนี้น้ำปลาร้านัวนัวพี่น้อง ยี่ห้อนี้ เสร็จแล้วก็คนผสมให้เข้ากันจ้า เดี๋ยวเรามาใส่รวงไข่จ้าพี่น้องจ้า อันนี้ก็จะเป็นรวงไข่ ใส่เพิ่มลงไปนิดหน่อยจ้า คนนิดๆหน่อยๆก็พอเด้อจ้า เดี๋ยวไข่แตก เสร็จแล้วมาเพิ่มใบมะกรูดจ้า ใส่ใบมะกรูด เสร็จแล้วใส่ใบโหระพาจ้า อันนี้ก็แล้วแต่มักเด้อจ้าพี่น้อง บางคนก็ใส่ใบกะเพราจ้า แต่ว่าสาวอีสานบ่มีใบกะเพราก็ใส่ใบโหระพาจ้า เสร็จแล้วก็คนนิดๆหน่อยๆจ้าพี่น้องจ้า ปรุงเครื่องเสร็จแล้วเราก็เตรียมไปพร้อมที่จะเฮ็ดไก่ใต้น้ำจ้า นี่สาวอีสานบ่ได้ใส่น้ำเพิ่มเด้อจ้า เดี๋ยวจักหน่อยไอน้ำมันก็จะออกมาจ้าพี่น้องจ้า นี่ทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่ล่ะจ้า เปิดไฟอ่อนๆทิ้งไว้จ้า เดี๋ยวเรามาแอบดูตอนหลังจากชั่วโมงหนึ่งผ่านไปจ้า นี่จ้า นี่หนึ่งชั่วโมงผ่านไปจ้าพี่น้อง เบิ่งจ้า น้ำก็ออกมาตั้งหลายจ้าพี่น้อง นี่ขนาดสาวอีสานบ่ได้ใส่น้ำเพิ่มเด้อจ้านี่ มันจะเป็นไอน้ำจ้าพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า นี่คือไก่ใต้น้ำจ้า เสร็จแล้วก็มาเพิ่มผักชีโรยหน้าแหน่จักหน่อยหนึ่งจ้าพี่น้องจ้า เพิ่มความหอมจ้า นี่แหละจ้า ไก่ใต้น้ำของสาวอีสาน ครัวไก่บ้านของสาวอีสานจ้าพี่น้องจ้า เป็นจั่งใดจ้า หน้าตาเป็นตากินบ่จ้าพี่น้องจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ไก่ใต้น้ำของครัวสาวอีสานจ้าพี่น้องจ้า จั่งใดพี่น้องก็ฝากเป็นกำลังใจให้สาวอีสานลักเซมเบิร์กนำเด้อจ้า ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ให้สาวอีสานเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนำแหน่เด้อจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า